บทเรียนสำคัญที่ มีการเลือกคนลักษณะเช่นนี้เข้ามานะต้องมีการเลือกตั้งซ้ำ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  เพื่อหวังจะได้ข้อยุติ แต่ยิ่งทำยิ่งบานปลายคะแนนนิยมของเขากำลังดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง และใกล้เข้ามาทุกที ที่แกนนำ3นิ้ว แกนนำพรรคส้ม จะต้องเข้าคุกตาราง และไม่หนีก็ติดคุกนั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววี6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็เกี่ยวข้องกับ พรรคก้าวไกลนะฮะบางคนก็ไปว่าเขาเป็นพรรคขูงพรรคขืน นะฮะซึ่งตอนนี้ก็บานปลาย นะหลังจากที่สถาปนาประกาศตัวเองว่าเป็นคนรุ่นใหม่ New Generation แต่ก็มีเรื่องฉาวสาว เฉาเฉา บานตะไทยเลยทีเดียว
ชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคก้าวไกลนะครับก็ขออนุญาต มาแถลงนะครับเรื่องกรณีข้อกล่าวหา การคุกคามทางเพศที่ถูกกระทำโดยสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ขออนุญาตอ่านจากตัวแถลงการณ์นะครับ ก็ในฐานะโฆษกพรรคก้าวไกลนะครับผมต้องขอเริ่มต้นนะครับโดยการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าเหตุผลที่เรามาแถลงต่อหน้าทุกคนในวันนี้ก็เป็นเพราะว่าพรรคก้าวไกลเรากำลังมีปัญหาเรื่องการคุกคามและก็ความรุนแรงทางเพศ ปัญหาเรื่องการคุกคามทางเพศนะครับเป็นปัญหาที่ใหญ่ในสังคมที่กระทบความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนหลายคนในฐานะพรรคการเมืองที่ต้องมีความรับผิดรับชอบต่อการแก้ไขปัญหาดังกล่าวในระดับประเทศ เมื่อปัญหาดังกล่าวกลับเกิดขึ้นจากบุคลากรภายในขององค์กรเราเอง สิ่งที่เราต้องทำให้ได้ครับคือการยอมรับปัญหาการเผชิญหน้ากับปัญหาและการหาความเป็นธรรมให้กับผู้เสียหายโดยไม่สร้างวัฒนธรรมในการปกปิดเรื่องดังกล่าวหรือปกป้องคนในองค์กรที่กระทำผิด ผมเข้าใจนะครับว่าวันนี้พี่น้องสื่อมวลชนหลายคนอาจจะมีคำถามเกี่ยวกับกรณีล่าสุดที่ปรากฏในข่าวนั่นก็คือข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดปราจีนบุรีแต่ผมจะขออนุญาตใช้เวลาวันนี้นะครับในการแถลงถึงภาพรวมทั้งหมดของปัญหาที่เกิดขึ้นและก็แนวทางของพรรคในการแก้ไขปัญหาที่อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่กรณีเหตุการณ์ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดปราจีนบุรี ผมขอแบ่งเนื้อหาการแถลงออกเป็น3ส่วนนะครับ ส่วนที่1นะครับจะเป็นการแถลงถึงบทสรุปของข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศที่ได้ข้อสรุปจากกรรมการบริหารพรรคไปแล้วทั้งหมด2กรณี ส่วนที่2ครับจะเป็นการพูดถึงสถานะและความคืบหน้าของข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศที่ยังอยู่ในกระบวนการสอบสวนโดยคณะกรรมการวินัยพรรคอีก2กรณี แล้วก็ส่วนที่3ครับจะเป็นเรื่องของการแถลงถึงแนวทางการปรับปรุงการทำงานของพรรคหลังจากนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการคุกคามทางเพศในอนาคต ในส่วนที่1นะครับในส่วนของบทสรุปของข้อกล่าวหาเรื่องการคุกคามทางเพศที่ทางกรรมการบริหารพรรคได้ข้อสรุปไปแล้วทั้งหมด2กรณีนะครับก็ต้องชี้แจงว่าตั้งแต่หลังจากการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤษภาคม 2566 ทางพรรคก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับพฤติกรรมคุกคามทางเพศโดยสมาชิกพรรคซึ่งคณะกรรมการวินัยของพรรคก็ได้ดำเนินการสอบสวนข้อเท็จจริงจากทุกฝ่ายและก็กรรมการบริหารพรรคได้มีมติลงโทษไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมด2กรณีดังต่อไปนี้นะครับ กรณีที่1ครับเป็นข้อกล่าวหาเรื่องของการใช้ความรุนแรงโดยนายสิรินทร์สงวนศิลป์นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสังกัดพรรคก้าวไกลในกรุงเทพมหานคร จากการสอบสวนนะครับกรรมการบริหารพรรคก็ค้นพบว่านายสิรินทร์สงวนศิลป์นั้นได้ทะเลาะวิวาทกับผู้เสียหายและได้กระทำความรุนแรงต่อผู้เสียหายจริง จนเป็นเหตุให้ผู้เสียหายนั้นได้รับบาดเจ็บบริเวณร่างกายรวมไปถึงการมีการทำลายทรัพย์สินนั่นก็คือโทรศัพท์มือถือและมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมต่อผู้เสียหาย ทางพรรคเห็นครับว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการกระทำที่ขัดต่ออุดมการณ์พรรคและเข้าข่ายการกระทำผิดวินัยพรรคอย่างร้ายแรงจึงได้มีมติให้ลงโทษนายสิรินทร์สงวนศิลป์ทั้งหมด2ประการครับ ประการที่1ครับเป็นการตัดสิทธิ์ที่พึงมีในฐานะสมาชิกพรรคโดยเป็นการตัดสิทธิ์ไม่ให้ได้รับการเสนอชื่อดำรงตำแหน่งสำคัญในพรรคทันที ตัวอย่างเช่นตำแหน่งที่มีอำนาจบริหารพรรคในทุกระดับ รวมไปถึงตำแหน่งประธานกมธ.ที่เป็นสัดส่วนของพรรคในสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมาตรการดังกล่าวนั้นเป็นโทษที่หนักเป็นอันดับ2
ปราจีนบุรีที่รักและเคารพทุกท่าน จากข่าวที่อยู่ในความสนใจในเรื่องของกระผมในขณะนี้ ที่ผ่านมาทางพรรคก้าวไกลได้ตั้งคณะกรรมการทางวินัยเพื่อหารือและเร่งตรวจสอบในเรื่องนี้แล้ว เพื่อสืบหาที่มาที่ไปของเป้าประสงค์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การเลือกตั้งสิ้นสุดลงเมื่อกลางเดือนพฤษภาคม ผ่านมาถึงเวลานี้นับเป็นเวลา5 เดือนแล้ว มีกลุ่มคนในจังหวัดปราจีนบุรีตั้งตัวเป็นนักร้องเพื่อตรวจสอบกับผม ในตลอดระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมาพวกเขาพยายามดิสเครดิตเพื่อหวังทำลายชื่อเสียงของพรรคก้าวไกลและของผม เพื่อปิดบังเรื่องราวที่ผมกำลังตรวจสอบอยู่ในจังหวัด และอยู่ในขณะนี้ จากข่าวที่ปรากฏมานับเป็นเรื่องที่3ที่บุคคลกลุ่มนี้พยายามขุดคุยข้อมูลเพื่อสร้างประเด็นในการร้องเรียนและสร้างประเด็นในการแชร์ให้ปรากฏในโซเชียล จะเป็นการแคปภาพเฉพาะบางส่วนนำมาเสนอต่อที่สาธารณชน หรือลงมาแชร์ในโซเชียลตามข่าวที่ปรากฏ จากเหตุการณ์ดังกล่าวผมยืนยันว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ผ่านมาเป็นระยะเวลา1 ปีครึ่งแล้วสำหรับแคป ภาพที่บุคคลดังกล่าวหรือกลุ่มคนดังกล่าวได้แคปไปเผยแพร่ ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นที่ชัดเจนของผู้ที่นำข้อมูลส่วนตัวแสดงต่อพื้นที่สาธารณะว่าพวกเขาต้องการดิสเครดิตการทำงานของกระผมและมีเป้าหมายบางประการอย่างชัดเจน กระผมขอเรียนต่อชาวปราจีนบุรีและสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่านว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้ทำให้ผมท้อถอย ในการทำงานแต่ประการใดทางตรงกันข้าม ที่ยิ่งกลับทำให้ผมยิ่งต้องการตรวจสอบความจริงในจังหวัดโดยเฉพาะเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์โดยใช้ตำแหน่ง ในเฉพาะเรื่องของมลพิษ ในพื้นที่ศรีมหาโพธิ์ สุดท้ายผมขอให้ทุกท่านมั่นใจในการทำงานของผมว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวปราจีนบุรีและจังหวัดปราจีนบุรี กับผมวุฒิพงษ์ทองเหลาสสปราจีนบุรี
ที่ไอ้เหลาอ่ะมันออกมาพูดอ่ะ ไม่ใช่พูดอ่ะท่องอาขยานท่องบทมา ไม่ต้องแก้ตัวหรอก ยิ่งมึงพูดมันยิ่งมัดตัวมึง แล้วกูจะบอกอะไรให้นะคนไทยทั้งประเทศที่ฟังกูอยู่เนี่ย ไอ้คนระยำเนี่ยยังไงมันก็ต้องเลือกไอ้พวกเหี้ยเนี้ย ชอบ หื่นกามตบเมียทืบผู้หญิง นะ แดกเหล้าไม่เป่าแอลกอฮอล์มันชอบแบบคนแบบนี้ กูจะบอกเลยต่อไปเนี่ยถ้ายังมีพรรคนี้อยู่เนี่ย ฮะไอ้คนระยำก็ต้องเลือกไอ้พรรคเหี้ยๆแบบนี้ เพราะมองเห็นว่ามันดี กูชอบแบบนี้ เลือกมาไม่รู้เลือกมาทำเหี้ยอะไรนะ เลือกมาจับก้นผู้หญิง เลือกมาตบผู้หญิง เลือกมา แดกเหล้าแล้วไม่เป่าแอลกอฮอล์ เลือกมาโชว์เบียร์กูถามหน่อยพวกมึงเลือกมันมาแล้วมึงได้อะไร ประเทศชาติได้อย่างที่มึงต้องการไหม เดินหน้าไหมมีทีออส3 4 5 6เร็วขึ้นไหม แล้วเลือกก็ได้อะไรอ่ะ มึงเคยถามตัวเองไหมว่าที่มึงยังเลือกไอ้พรรคเกื้อกามซ้ำซากอยู่เนี่ย เพื่ออะไรอ่ะได้อะไรอ่ะมันโดนตุดแตกมึงตรงไหนกูไม่เข้าใจเลย กูอยากรู้ กูเข้าใจกูก็เลือกพรรคดีๆอย่างพรรคลุงตู่เนี่ยแต่กูก็ไม่ได้อะไรเหมือนกันแต่อย่างน้อยก็ไม่ทำลายชาติแล้ววะ แล้วพวกมึงที่ เลือกไอ้พรรคไอ้เผาทุยกับเกื้อกามมาเนี่ยมึงได้อะไร
ค่ะดิฉันพรรคใหม่นะคะ ชื่อพรรคสีแป๊ดแรดนะคะ
มีสสของก้าวไกลอีกหลายคนที่เคยไปก่อคดีในลักษณะแบบนี้
สสก่อเหตุ มันแปลกตรงไหนคะ ก็เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่ไง ถ้าไม่ปกติก็คือไม่มีเหตุไงแต่ถ้ามีเหตุคือเรื่องปกติ
ทีนี้สังคมเนี่ยก็เริ่มมีคำถามแล้วว่ากระบวนการคัดคนในการเข้าพรรคเนี่ยก่อนที่จะไปเป็นสสของทางก้าวไกลเนี่ยเขามีกระบวนการคัดคนยังไง
พรรคป้าแรดขอก่อนนะคะ นโยบายการคัดคน คือมองหน้าปั๊บให้รู้เลยว่าต้องเหินสอง ปุ๊บเดินไปนี่ให้รู้เลยว่ามีกลิ่นแอลกอฮอล์
หายนะครับ นักสิทธิมนุษยชนทั้งหลายครับไม่ว่าจะเป็น iLaw Amnesty ศูนย์ทนายสิทธิ์ แล้วก็ กลุ่มม็อบสีดาลุยไฟครับ ขณะนี้มีคนถูกคุกคามทางเพศนะครับโดยสสพรรคก้าวไกลครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับเพิ่งเรียนจบมาทำงานก็ถูกสสพรรคก้าวไกลคุกคามทางเพศนะครับทั้งมีการหลอกตีตูดนะครับส่งรูปภาพอวัยวะเพศไปให้ดูนะครับส่ง เครื่องมือ sex toy ไปให้ดูแล้วก็มีการชวนเล่น sex phone นะครับโดยใช้ความเป็นสสนะฮะหรือแม้กระทั่งใช้ความเป็นผู้สมัครสสนะครับ นั่นแหละครับ อันนี้ฮะนักสิทธิมนุษยชนแล้วก็ กลุ่มพวกนี้ต่างๆเนี่ยหายไปไหนกันหมดครับอ้อผมลืมไปฮะอย่างนี้แหละฮะ มันมีคำไทยโบราณนะครับว่า กระบือนะฮะมักจะไม่ขวิดเจ้าของคือเจ้าของเขาเลี้ยงมาดีก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะเนาะแต่ยังไงก็ยังประกาศตามหานะครับว่า
เรื่องฉาวก็บางคนก็มีประวัติปลอม บางคนก็ทิ้งงานบางคนก็ตีแฟนบางคนเมาแล้วขับนะบางคนก็วิ่งราวทรัพย์เป็นผู้ต้องหา บางคนก็หืนกามบางคนก็ คุกคามผู้หญิงนะบางคนก็เลี่ยงภาษี บางคนก็หนีทหารบางคนก็เมาปลิ้นนะเป็นผู้หญิงนะเมาปลิ้น นะบางคนก็กระทืบศพ นะฮะ บางคนก็ เป็นเข้าแก๊งคิดล้มเจ้า นะมีนักร้องนักดนตรีหลายคนนะไปทำการสนับสนุน ตอนนี้ก็โผล่มาอีกนะฮะหมดเรื่องแชทมาอีกเจ้าใหม่มาอีกละหืนอีกละ จะประชุมกันที่ผ่านมาเรื่องแชทก็จะดึงเรื่องเป็นสสจะดึงเรื่องจับพี่นาจะเรื่องเก่าไม่ทัน จบเรื่องใหม่มาอีกละ คำถามคือทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับพรรคการเมืองแบบนี้ ถี่ๆ เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมือง นะครับแล้วก็นักการเมือง ถ้าเรื่องหืนเนี่ยก็มีสองพรรค นะฮะคือพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ปรินก็ลาออกไปแล้ว จากรองหัวหน้าพรรคก็ศาลจำคุก4 ปีโดยไม่รอลงอาญา อีกกรณีหนึ่งก็เป็นก้าวไก่บางคนก็เรียกก้าวไก่หรือก้าวหืนแล้วแต่นะ ก็มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้น เขาก็ดึงเรื่องมาตั้งกรรมการสอบสวนมาบางครั้งก็ไปถูกปรับ นี่คือสาเหตุหลักฮะผมเรียนหุ้นส่วนนะ ในรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่มีการแก้ไขในปี 2559 มาแก้ไข 128 มาตราหลังจากทำประชามติมาแล้ว นะครับ แก้ไปก็เขียนเรื่องจริยธรรมทางการเมือง ทำไมต้องไปเอาผิดกับนักการเมืองทำไมต้องไปเอาผิดกับพรรคการเมืองเรื่องของจริยธรรมทางการเมือง เอาผิดเป็นสองส่วนด้วย ส่วนแรกคือในสภา ส่วนที่สอง คือเอาผิดโดยศาล ซึ่งศาลไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง นะครับ ทำไมทำแบบนั้น เพราะนักการเมืองเหล่านี้จะเป็นผู้ออกกฎหมายบาบังคับใช้พวกเราที่เป็นประชาชน นักการเมืองเหล่านี้จะเป็นผู้มาบริหารประเทศเพื่อมาบังคับใช้พวกเรามาบังคับให้พวกเราปฏิบัติตามสิ่งที่เขากำหนด รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 จึงกำหนด ให้นักการเมืองเหล่านี้ จะต้องมีคุณธรรม และจะต้องมีจริยธรรม ถ้าไม่มีคุณธรรมและไม่มีจริยธรรม ก็ต้องหลุดพ้นไป มีโทษเอาผิดตามกระบวนการ เพราะเขาเป็นผู้ออกกฎหมาย นะครับ ที่ให้พวกเราต้องใช้ทั้งประเทศ 64-65 ล้านคน ตอนนี้ทำไมไม่เห็นพรรคการเมืองนี้เป็นหลัก ก็ต้องยอมรับอ้างเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ถ้าคิดสวยๆก็ช่วงนี้เขาเป็นวัยเจริญพันธุ์ เรื่องหืนๆเรื่องเกี่ยวกับเพศจึงเป็นเรื่องปกติทั้งหญิงและชาย กำลังห้าวกำลังเข้าสู่ วัยรุ่น คิดง่ายๆสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ถ้าให้บริหารประเทศเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้น เวลาพูดโจมตีสนุกเรื่องของสงครามเรื่องของเรือดำน้ำ กล่าวหาทหาร อ้างตัวเองเป็นคนรุ่นใหม่คนดีเช้งใหม่เอี่ยม แต่มาทำพฤติกรรมแบบนี้ กระแสตอนแรกโอ้ยมาแรงแรงแรงนี้ดาวลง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  เพราะผู้คนหูตาสว่างมากขึ้น ไปสนับสนุนเด็ก3นิ้วชู3นิ้ว ล้มล้างการปกครองอ้างเป็นประชาธิปไตยกล่าวหาฝ่ายตรงข้ามว่าเป็นเผด็จการ นะ สุดท้ายก็ให้คนมาก้มกราบ นะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะบอกไม่บอกไม่กราบต่อต้านการหมอบกราบยกเลิกกันไปนานแล้ว สุดท้ายก็ไปหมอบเองสุดท้ายก็ไปกราบเอง นะครับ ตอนนี้ แกนนำที่ออกมาเคลื่อนไหว เกือบทั้งหมดนะครับ ติดคุกหมดแล้ว ศาลไม่ให้มีการประกันตัว ศาลชั้นต้นตัดสินเกลี้ยง ไม่มีการรอลงอาญา6 เดือน8 เดือน10 เดือนไล่ไปเลย2 ปี3 ปีบางคนติดถึง32 ปี บางรายติด22 ปี พอไปก่อวิศกรรมก่อการร้าย กลางกรุงเทพมหานครเผาป้อมยามตำรวจ นะครับเผารถตำรวจ ส่วนกรณีนักการเมือง ในฝั่งพรรคส้มเนี่ย นะครับถ้ามองที่ทางที่ดีก็เป็นวัยเจริญพันธุ์มีความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ มันไม่ได้เป็นความยินยอมของสองฝ่ายทำให้เป็นประเด็นอื้อฉาวที่เกิดขึ้น ไปเกี่ยวข้องกับเบียร์เกี่ยวข้องกับ พฤติกรรมอื่นใด ก็เพราะ การกระทำอาจจะ ไม่รู้ แต่สมมุติว่าเขาเนี่ยที่ไม่รู้นะมาบริหารประเทศแล้วบอกไม่รู้เนี่ย หุ้นส่วนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นสิ่งนี้คือบทเรียนสำคัญนะ บทเรียนสำคัญที่ มีการเลือกคนลักษณะเช่นนี้เข้ามานะต้องมีการเลือกตั้งซ้ำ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  เพื่อหวังจะได้ข้อยุติ แต่ยิ่งทำยิ่งบานปลายคะแนนนิยมของเขากำลังดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลง และใกล้เข้ามาทุกที ที่แกนนำ3 นิ้ว แกนนำพรรคส้ม จะต้องเข้าคุกตาราง และไม่หนีก็ติดคุกนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้อ ฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล น